ต่อกันนะคะ มาดูต่อกัน มาดูต่อมาดูเหรียญครุฑต่อค่ะไม่ได้ดูต่อดูแตนนะคะ มาดูเหรียญครุฑต่อกัน อันนี้จะเป็นครุฑเฉียง ครุฑเฉียงส่งมาทั้งหมด143เหรียญค่ะ แสดงว่าถุงนี้43เหรียญถุงนี้100เพราะเขามีมา2ถุง ค่ะ พยายามแกะถุง เพื่อที่จะให้ได้ใช้ต่อได้อีก นี่ค่ะครุฑเฉียงนะคะครุฑเฉียงปี2522และ2520โหหนักมากเลยหลายกิโลเลยเนาะ100เหรียญเนี่ยค่ะน้ำหนักเยอะมากนี่นะคะ เหรียญครุฑ เฉียงค่ะ ไปได้รับเหรียญละ13บาทนะคะเหรียญครุฑเฉียงจะมีด้วยกันทั้งหมด2พ.ศ.นะคะ2พ.ศ.คือ2520และ2522จำนวนผลิตเขาสลับกันเลยนะคะ2522กับ2520ครุฑเฉียงปี2520จำนวนผลิต27ล้านเหรียญครุฑเฉียงปี2522จำนวนผลิต72ล้านเหรียญนะคะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ13บาทค่ะครุฑเฉียงเขาได้รับความนิยมน้อยกว่า ครุฑอื่นๆนะคะน้อยกว่าครุฑตรงน้อยกว่าครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะ ก็ยังดีค่ะยังเป็นที่นิยมก็ยังเป็นราคาอยู่นะคะยังมีราคาตั้งเท่าไหร่นะ13บาทนะคะอันนี้ เมื่อกี้100เหรียญอันนี้43เหรียญค่ะ143เหรียญที่ส่งมาในวันนี้นะคะ ค่ะ143เหรียญเหรียญละ5บาทส่วนเหรียญบาทนะคะแพงกว่าเหรียญบาทรับซื้อเหรียญละ20ส่วนเหรียญ5บาทรับซื้อเหรียญละ13บาทค่ะครุฑเฉียงนะคะค่ะใช่อันนี้43เหรียญรวมทั้งหมดนะคะ143เหรียญที่ส่งมาในวันนี้ค่ะ143เหรียญเป็นเงินทั้งสิ้น 1,859 บาทค่ะ 1,859 บาท ถ้าท่านใดมีท่านใดต้องการขายนะคะช่องทางติดต่อไปได้นะคะก็คือ ใต้คอมเมนต์นี่แหละค่ะทักมาเลยนะคะบอกว่ามีต้องการขายนะคะเดี๋ยวป้านาให้ที่อยู่ไปค่ะ ป้านาให้ที่อยู่ไปเดี๋ยวได้ที่อยู่แล้วนะคะท่านส่งของมาของถุงแบบนี้นะคะป้านาโอนเงินทันทีค่ะนะคะครุฑเฉียงจะมี2พ.ศ.นะคะรับซื้อราคาเดียวกันค่ะ2เนี่ยค่ะ2อันนี้พ.ศ. 2520นะคะ20เขาก็เยอะนี่นะ ค่ะ2520เขาก็เยอะนี่นะ จริงๆ2520เยอะนี่ อ๋อมีแค่นี้แหละ2520จะหายากกว่าค่ะ ส่วนมากเลยจะเป็น2522นะคะ22จะเยอะ22อ่ะจำนวนผลิตเข้าทั้งหมดคือ22จะ72ล้านเหรียญ72ค่ะ72 22นะคะ22 72ล้านเหรียญส่วน20นะคะจำนวนผลิตเพียง27ล้านเหรียญค่ะเขาสลับกันนะคะตัวหนังสือสลับกัน22กับ20อันนี้ไปโดนอะไรมามั้งเนี่ย ถ้าโดนขนาดโอ้โดนกระแทกยุบเลยโดนขนาดนี้โดนกระแทกอย่างแรง โลหะที่เขาแข็งมากถ้าโดนยุบไปขนาดนั้น โดนยุบไปขนาดนี้แสดงว่าโดนแบบโอ้โหอย่างแรงอย่างแรง ค่ะ นะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ13บาทนะคะ2522และ2520รับในราคาเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะดูต่อเลยค่ะ ดูต่อกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น เหรียญ5บาทพ.ศ. 2525นะคะ2525เหรียญครุฑนะคะป้านาถรับซื้อทุกครุฑนะคะครุฑก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะก็จะมีครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑบาท17ครุฑตรง ครุฑเฉียงปี22ครุฑเฉียงปี20ครุฑ10บาท ครุฑ10บาท2สีอะค่ะธนาคารแห่งแรกอะนะคะ ครุฑ10บาทป้านาถรับซื้อเหรียญละ100บาทโอ้โหสวยจังเลย ค่ะสวยมากนะคะอันนี้เหรียญครุฑตรงมีสวยมีสวยคละกันไปเนี่ยค่ะเหรียญครุฑตรงนะคะครุฑตรงพ.ศ. 2525นะคะ2525ป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ30บาทค่ะทุกคนนะคะเหรียญ30บาท ที่พ.ศ.ที่เหรียญนะคะเขาจะระบุว่า2525ปีเดียวนะคะที่หน้าเหรียญเลยคือเขียนว่า2525ปีเดียวค่ะหน้าเหรียญนะคะส่วนพ.ศ.ที่แท้จริงนะคะปีผลิตที่แท้จริงจะดูที่รูปนกวายุพัก รูปนกวายุพักที่ใต้คำว่าบาทค่ะใต้คำว่าบาทเขาจะมีปีกนกวายุพักเห็นไหมคะรูปนกวายุพักอยู่ใต้คำว่าบาทเนี่ยค่ะนะคะนกวายุพักปีกหน้าเขาจะเป็นเลข2ปีกหลังเขาจะเป็น เลข ตามพศผลิตค่ะ 5 6 7 8 9 ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 พศด้วยกันนะคะ ครุฑตรงจะมี การผลิตทั้งหมด 5 พศด้วยกันนะคะ เดี๋ยวป้านาถไหนๆคุยแล้วเอาคุยให้ดูเลยเนาะว่าพศไหนผลิตเท่าไหร่เนาะจะได้เก็บถูกกันนะคะ ทุกคนทุกคนจะได้รู้จำนวน รู้จำนวนแล้วจะได้เก็บ ถูกว่า ปีไหนผลิตมากผลิตน้อย มีราคาไม่มีราคาใช่ไหมคะ ถ้าท่านดูแล้วนะคะ ดูแล้วดูก็ดูเฉยๆไม่มีความหมายอะไรใช่ไหมคะ ดูแล้วต้องรู้ด้วยว่า ปีไหนผลิตเท่าไหร่จะได้เก็บถูกใช่ไหมคะไหนๆก็บอกข้อมูลให้ดูแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ดูจำนวนด้วยเลยค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน ครุฑตรงนะคะพศที่ผลิต ทั้งหมดนะคะ5พศด้วยกันนะคะ จะบอกจำนวนผลิตนะคะทุกคนพศ2525จำนวนผลิต 2525จำนวนผลิตนะคะ500,000เหรียญค่ะ2525นะคะ ผลิต500,000เหรียญ2526จำนวนผลิตเพียง100,000เหรียญเท่านั้นค่ะ2526นะคะ ผลิตเพียง100,000เหรียญเท่านั้นค่ะ2526น้อยสุดนะคะ2527ค่ะจำนวนผลิตนะคะ2527 700,000เหรียญค่ะนะคะ2527 2528จำนวนผลิต17ล้านเหรียญค่ะ2529จำนวนผลิต7ล้านเหรียญค่ะนะคะ ก็มีเศษเกินนะคะ เกินแต่ป้านาบอก รวมๆนะคะ ทุกคนจำได้เนาะ ปีที่หายากที่สุดก็คือ2526นะคะ2526จำนวนผลิตเพียง100,000เหรียญนะคะ ราคาเขาซื้อขายกันใหม่ๆ UNC หลักพันนะคะ โค้ด2526เราจะเรียกกันว่าโค้ดนะคะทุกคนค่ะ ท่านใดมีท่านใดต้องการขายติดต่อป้านาถมาได้เลยนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ